อ๋อตัวใหญ่หนึ่งแต้ว โอ้ย ถ่ายดีกว่านะ แต่มันดีกว่า โอเคกดบันทึกกัน
ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ นั่นแหละครับ ไม่พลาดครับ
แต้มใหญ่
แหมไอคนในคลิปก็เหมือนจะเหนื่อยน่าดูเลยเนาะ
เปิดคลิปมาไม่ต้องอะไรมากเลยครับ ยิงเลยครับผม อื้อหือเข้าที่กลางหลังนะฮะ มากับตัวต่อไปคือเขากำลังนอนอยู่เลยครับผม ก็ค่อยๆย่องเข้าไปแล้วก็ยิงนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ อืมกำลังหลับเลย จากนั้นผมกลับมาดูคลิปอีกรอบ ซึ่งมีปลาอีกตัวหนึ่งแล้วผมมองไม่เห็นนะฮะ แม่ผมก็ลงคลิปมาหลายคลิปแล้ว แต่ว่าผู้ติดตามยังไม่เพิ่มเลย อ้าวอาจารย์เอ๋ไม่ระวังหลังเลยนะ อืม เรียบร้อย โอ้โห สำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ